สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับกับวันที่ 8 พฤษภาคม วันนี้กับชุดเครื่องเสียงครับ วันนี้มี4คูณ4 8คูณ8นะครับ วันนี้4คูณ4ทั้งหมดอยู่ 6 ชุดนะครับ แล้วก็มี8คูณ8ทั้งหมดอยู่ 2 เซตแล้วก็มี2คูณ2อยู่6 ชุดนะครับ วันนี้ที่เตรียมส่งมอบลูกค้า 8 พฤษภาคมนะครับกับ TD1 12 นิ้วนะครับ TD1 12 นิ้วอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับนี่วันนี้ที่เด็ดแล้วครับนี่ลูกค้านำตู้ V0 นะครับเข้ามา turn นี่ใช่ไหมป๋าตอง
ครับ
ทำงานมาแรกของป๋าตองครับตั้งแต่หยุดไปเกือบ1 เดือนครับตั้งแต่สงกรานต์นะป๋าตองเนี่ยครับ
เป็นสงกรานต์ครับ
เนี่ยนี่ลูกค้านำตู้รุ่น V0 ได้ไหมป๋านี่
มีสวนฮะ
V0 มา turn TD1 ครับนี่ตู้นี้กับ4กับ5 ปีครับตู้นี้ครับนี่ ตู้นี้เกือบ5 ปีแล้วครับกับตู้ V0 ครับที่เราผลิตประมาณ 5 ปีครับอายุงาน นำมา turn ตัวนี้นะครับ นี่นำมา turn TD1 ครับ นี่ทั้งหมด 8 ใบนะครับ นี่ครับมา turn TD1 ครับ ชุดนี้สวยครับนี่ที่หนึ่ง ทั้งหมด 8 ใบไหมตาตัวนี้ ทั้งหมด 8 ใบครับ นี่ครับใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับลูกค้าสั่งจองเพิ่มเติมครับพระอาจารย์จาก สกลนครนะครับ 8 พฤษภาคม2คูณ2 4คูณ4 TD1 อยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 3,599 บาทนะครับลำโพง 350 วัตต์แรม unit คอม 44 network ในตัว นะครับถ้าเป็นแพ็กเกจ ตู้ 4 ใบ ที่1 4 ใบก็ 13,999 บาทนะครับ4 ใบตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานแถมฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างครบเซตไม่อาจ 20 มิลกับไม้ดีทีเด็ด 7 ชั้นนะครับ เนี่ยครับจุดนี้เตรียม2คูณ2ครับนี่ครับ นี่ก็4คูณ4ครับ นี่ชุด A คือ A 4คูณ4แล้วก็มี8คูณ8 4คูณ4วันนี้หลากหลายชุดครับวันนี้ เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ TD1 ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมราคาเดิมนะครับนี่ครับ TD1 เดี๋ยวช่วงเย็นเตรียมชุด4คูณ4เตรียมส่งมอบนะครับ ช่วงเย็นนะครับ นี่ครับป๋าตองครับ ไม่ธรรมดานะครับป๋าตองครับวันนี้
เป็นฟ้า
ใช่ไหมป๋า
เป็นฟ้า
ที่หนึ่งวันนี้น่าจะเกือบ60ใบเกือบ70ใบป๋าวันนี้
ครับ
ประมาณเกือบ70ใบนะครับออเดอร์ของวันจันทร์นะครับ ลูกค้าสั่งจองมาไว้ด้านหน้าก็กำลังรื้อรถแห่ด้านหน้าครับ กำลังรื้อรถแห่ครับเพราะวันเสาร์ไลฟ์สดเสร็จก็จอดไว้ครับฝนมาพอดีครับก็เลยต้องมา รื้อนี่ตัวนี้เป็นลูกค้านำมา turn ครับ นี่ครับนี่นำมา turn มาแลกมา turn ได้ครับดูครับเนี่ยตู้อายุเกือบ5 ปีใช่ไหมป๋า
ครับเกือบ5 ปี
อายุงาน5 ปีครับนี่ครับดูความทนทานของไม้ครับ5 ปียังนึบเลยครับนี่ไม้ยังดีนะครับ เนี่ย5 ปีผ่านไปนะครับ <laughs> ป๋าตองขนาดใช้งานตลอดครับตู้ตัวนี้ นะครับ ตู้เก่านำมาแลกตู้ใหม่ได้นะครับนี่ ตู้เก่าแลกตู้ใหม่ V0 ใช่ไหมป๋าตอง
ใช่
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 0856313001 001 092 756 6497 โปรดีเด็ดป๋าเอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อย
สวด
โอ้สวดไม่ได้นะป๋ามัน
สวด
ไม่ถึงนะป๋ากินข้าวเช้ายังป๋า
อย่าง
ยังไม่จะยัง
สวด กินข้าวเที่ยง
เดี๋ยวเที่ยงอย่างเดียวใช่ไหมป๋าเอาไหมกาแฟ
เอาครับ
โอ้ป๋าตอง เป็นป๋าชนิดหนึ่งนะครับมีป๋า ปีนี้ทางร้านเราจะทำนาครับปีนี้ครับนี่เราจะให้พนักงานเราไปลงแขกนะครับเตรียมทำนา นี่ครับนี่เตรียมทำนารถไถเราก็มีใช่ไหมตาล รถไถ เรามีครบใช่ไหมนี่ครับเดี๋ยวหาวันครับ วันนั้นอาจจะมี วันที่หว่านข้าวแล้ววันที่ทำนาอาจจะมีหมอลำดูด้วยนะครับ อาจจะมีหมอลำดู <laughs> นี่นะครับนี่ บรรยากาศก็ คลึกคลื้นอีกหนึ่งวันนะครับ นี่ครับเด็ดๆนะป้าตองวันนี้ โอ้ใส่เสื้อหงทองไม่สวยเลยป้านี่ รถขนมจีบไปรถขนมจีบ <laughs> นี่ครับ ป้าตอง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับมือหนึ่งมือสองที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ที่หนึ่ง3,599 บาทนะครับตู้พร้อมดอกลำโพง350 บาทแหลม unit คอม44แถมฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยไม่อาจ20 มิลกับไม้ดีทีเด็ด7ชั้นคุณภาพนะครับส่วน4ใบก็ 13,999 บาท4ใบนะครับแพ็กเกจ4ใบ แต่สั่งตู้เปล่า4ใบ 13,999 บาทนะครับ นี่ rack 3ฝา นะครับเตรียมประกอบชุดเครื่องเสียงยามเช้าๆครับประกอบเสร็จก็ไปเข้าที่ห้องรองระบบเสียงนะครับ บรรยากาศยามเช้าฝนตกครับวันนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 27 องศาเซลเซียสฝนอยู่ที่ 100% ครับที่อุบลราชธานีครับช่วงนี้มีสภาพอากาศที่แปรปรวนช่วงนี้นะครับหลังจากที่เกิดมีพายุโซนร้อนเข้ามาลูกค้าหรือว่าสมาชิกเครื่องเสียงนะครับ แล้วผู้ประกอบการเครื่องเสียงก็อย่าลืมเตรียมผ้าคลุมแล้วก็ตอกสายกราวด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการ safety เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะวันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ครับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ที่หนึ่งตู้พร้อมดอก 3,599 บาทราคาเดิมโปรโมชั่นเดิมยามเช้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ